言葉は出る前に心で死んじゃうけど、二人を塞ぐ花びらの雨、ひらり鳴り響くメロ。
เซนอิสึอากาซุมะ สวัสดีครับ พบกับช่องอนิเมะคุงอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมาพูดกันถึงตัวละครที่มีชื่อว่าเซนอิสึกันนะครับ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูร ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยครับ เซนอิสึเนี่ยเป็นตัวละครที่โวยวายมากๆเลยนะครับ ต่อจากอิโนสุเกะ ซึ่งทั้งสองตัวละครนี้นะครับโวยวายพอๆกันเลย เซนอิสึเนี่ยมีนิสัยขี้ขลาดตาขาวมากๆ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรเสียงนกร้องหรือเสียงอะไรต่างๆนะครับ จะกลัวไปหมดเลย คือดูไปนี่รำคาญเสียงมันไปอะครับ เซนิสึจะมีผมสีทองนะครับ ใส่ชุดกิโมโนสีเหลือง ปกติเขาก็หัวไม่ได้สีทองนะครับ หัวเขานี่ก็สีดำปกติเหมือนคนทั่วไปนี่แหละครับ แต่ว่าหลังจากที่เขาโดนฟ้าผ่าเนี่ย หัวเขาก็กลายเป็นสีทองขึ้นมา อาจจะมองว่าเขาดูเป็นตัวละครที่น่ารำคาญสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีข้อดีเลยนะครับ เซนิสึเนี่ยมีข้อดีก็คือหูเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะ สามารถได้ยินเสียงที่อยู่ไกลๆ ได้ยินเสียงหัวใจของมนุษย์เต้น แล้วก็ได้ยินเสียงคนนินทาเขานะครับ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเซนิสึเองเนี่ยเขาไม่อยากได้เลยนะครับ เพราะเมื่อเขาได้ยินเสียงใครนินทาเขาเนี่ยเขาจะจิตตกมากๆเลย เซนิสึเนี่ยเป็นผู้ใช้ปราณอัศนีนะครับ เป็นปราณสายฟ้า ซึ่งปราณสายฟ้าเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดกระบวนท่านะครับ แต่เซนิสึเนี่ย สามารถใช้ได้เพียงแค่ท่าเดียวเท่านั้นเอง แต่ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ได้แค่ท่าเดียวเนี่ย แต่เขาก็สามารถเอาชนะอสูรได้หลายตัวมากๆเลยนะครับ จากในเนื้อเรื่อง เซนิสึเนี่ยดูผิวเผินเนี่ยเหมือนเขาจะไม่เก่งเลยนะครับ เหมือนเขาจะแบบกากๆเลย แต่ว่าเมื่อเขาสลบหรือว่าหลับไปเนี่ย จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ย จะปลุกตัวเองขึ้นมา และทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนอีกคนนึงเลยนะครับ ดูพึ่งพาได้สุดๆขนาดอิโนสุเกะเองเนี่ยยังบอกว่า นายเนี่ยไม่น่าลืมตาเลยนะ ไม่น่าตื่นขึ้นมาเลย น่าจะหลับแบบนี้ตลอดไปเลย ตอนนายสลบเนี่ย ดูพึ่งพาได้สุดไปเลย เซนิสึเนี่ยดูเหมือนว่าจะอ่อนที่สุดในทีมเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตัวละครเนี่ยสามารถพัฒนาฝีมือขึ้นไปให้เก่ง ขึ้นไปได้อีกนะครับ อาจจะเก่งเทียบเท่าเสาหลัก หรือไม่ก็เก่งกว่าเสาหลักก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วเรื่องราวของตัวละครเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามชมในเรื่องดาบพิฆาตอสูรด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องอนิเมะคุงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ならあなた薄紅の空の下、私は右、あなたは左。大好きよ、あなたを忘れない。言葉は出る前に心で死んじゃうけど、二人を塞ぐ花びらの雨、ひらり鳴り響くメロディー。せめてあなたが隠れるくらい薄紅染まれ染まれ。